โอ้ว่าโอ้ มา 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 ใช่ช้า มาเที่ยวโคราชกันเถิด จะนำเปิดละไปดูพิมาย พิมายละเขามีไทรงาม ไทรงามมีแต่งามใหญ่ๆ รากฝอยนี่ก็ห้อยอารยา เขาท่านาดูเจนดอกเดียว เขาใหญ่แล้วก็อยู่ปากช่อง จะนำน้องน่ะไปส่องดูสัตว์นะ ไปเที่ยวน้ำตกเหวสุวัต ธรรมชาติเย็นตาเย็นใจ อย่าให้ละฉันชวนยากหลาย หนทางก็ไม่ไกลน่าไปเจนดอกเด เสร็จแล้วก็ไปไหว้ย่าโม ย่าโมเมืองราชสีมา ท่านเป็นสตรีใจกล้า คุณย่าท่านเป็นคนโบราณ ถึงปีละจะต้องมีงานนะ เข้ามาเที่ยวกันละมาครันเจนดอกเด เข้ามาเที่ยวกันละมาครันเจนดอกเด